สันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ทันตา ธัมมัสสวนกาโลอัตสวนกาโล อายัมภทันตา
ขอทุกท่านได้ นำหนังสือมา ไขก็จะแจ้งให้ทราบ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา โมธรรมลาภกาโตสัมมังวะพุทโธอาสาวินิโมปาเป สิเขมันจิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวิญจะทันติโหตุสัพพันตระ สากาวะโห สังวลังตังศิรสานามา ติโหตุสัพพันตรายาจะสุขตานุโกโยโลกัสสะปะปุ สยโยจะโกจะสวาคาตธรรมังวิธิตังกาลมสีระเม สาเต ชยสิทธิโหตุสนาสเมนโต สัมมาสัมพุทธมธรรมคาตามหาสังฆาสทาสรตนาตุกังนัมวาโทกยาเวนวิคาวานุภาเวนะสุวั ติโหตุสัพพทานะโมเตชวา อนุตตรังพุทธิกวาตถาคโต สัมมาเทวะปวัตเตโตโลเกกาตาอุปวันตาปฏิปติสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณเยนะสัมมาสัมโพธินาเมนวิสุตัง วยากรณปาเท นะ สังคีตันตัมพนามาเส กิเย ภิกขุอามันเตสิทเว เม ภิกขเว อันตาปาปฏิเตมนะเสวิตาปาโย จายังโมโก กิลมัฏฐานุโยโค โทโค ปนาลิโย มาปฏิปทา โก ตา สังวาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสัมสัม เยภิ
ครับสวัสดีครับวันนี้ชาวอำเภอโนนสูงเองนะครับ
ก เว
ก็
มัชฌิมา
โดยการนำของท่านนายอำเภอโนนสูงแล้วก็ เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอโนนสูง แล้วก็ พระสงฆ์เจ้าวัดต่างๆ แล้วก็ มาพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะข้าราชการเนี่ยก็มาร่วม เขาเรียกมาสวด อะไรนะสวด
สวดเทิดพระเกียรติ
เจริญพุทธมนต์ เนื่องในวาระ รัชกาลที่ 10 เรานะครับ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ครบรอบ 6 รอบ 72 พรรษา ก็ทุกวันที่ 28 ของทุกเดือนจะมีการเจริญพุทธมนต์แบบนี้นะครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ มาในหนังสือทางการก็บอกแต่งชุดเหลือง ข้าราชการชุดขาว ชุดสุภาพนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนพี่น้อง อันนี้เป็นครั้งแรก ของเดือนนี้นะครับ ต่อไปก็ทุกเดือนวันที่ 28 28 28 คงจะตลอดปีพ.ศ. นี้เนาะ2567 ครับขอเชิญชวนนะครับตอนนี้พี่น้องเราก็มาเกือบเต็มศาลานะครับ ทุกวัน4 โมงเย็นของ4 โมงเย็นเนาะพูดภาษาบ้านเองหรือ16 นาฬิกา กับศาลาวัดบัว ครับศาลาที่เข้ามาติด ที่ประตูนะครับก็เชิญชวนพี่น้องครับ ครับ นี่ครับ